ก็ถามน้องรามของพี่สักหน่อยขอให้ใครเห็นยืนใจร้อยยิ้มหน่อยเถิดนะคนดีอยากอยู่ตั้งแต่หัวค่ำผู้รักที่ยังไม่มีเรื่องมีคนเกี่ยวแขนเรื่องฟงเรื่องแฟนก็ยังไม่มี นี่คือคู่ขวัญของบ้านบารมี
คำชายปากหวานใจไวจริงนะคุณพี่ ขอกันไม่กี่นาทีคิดดีหรือพอจำใจ
คิดดีแล้ว
มาบอกรักกันง่ายๆแล้วใครจะไม่รู้ทัน เชื่อคนปากหวานน้องกลัวไม่นานต้องนอนปวดใจ
ชับชับ วันนี้ยิ้มหวานเหลือเกินครับน้องนุ่นน้องนุกของเรา แน่ฮิชะ
ใจ เดียวคนดีถึงแม้นานปีเราจะคิดมีใหม่ รักจริงที่ปากดวงใจ รักใครแล้วพี่รักนานนานเหมือนลงที่ยังรักตาปู่ย่ายังรักลูกหลาน พ่อรักเป็นคู่แม่ไม่สองเราเรา คงได้คู่กัน
โยนโยน คู่นี้เหมาะสมกันเหลือเกินครับ
นานนานไปยังคิดยังไว้ไว้หวาน เชื่อคำที่พร่ำรำพันน้ำตาตื้นตันอกตกอีกหน่อยแล้วพี่ก็ได้
ไปไหนแล้ว
แล้วใครจะไม่คืนของ เชื่อคนปากของน้องกลัว คืนของ เพราะคนปากของ
เฮ้ชะโอ้โห มารำมาฟ้อนกันครับ กันตั้งแต่หัวค่ำกันเลย นี่แหละครับที่เรียกกันว่ากิ่งท ทองกับใบหยก
จึง งาก็ถามต้องราของพี่สหน่อยขอให้ใครเห็นยืนใจรอยยิ้มหน่อยเถิดนะคนดีอยากอยู่ตั้งแต่หัวค่ำผู้รำที่ยังไม่มีเรื่องคนเกี่ยวแค่เรื่องฟงเรื่องแฟนก็ยังไม่มี
งามตาเหลือเกิน
คำชายปากหวานใจไวจริงนะคุณพี่ พบกันไม่กี่นาที ที่เกหรือพอแจ่มจันทร์มาบอกรักกันง่ายๆแล้วใครจะไม่รู้ทันเชื่อคนปากหวานน้องกลัวไม่นานต้องนอนปวดใจ
ชับฮิชะชะแน่
ใจเดียวคนเดียวถึงแม้นานปีได้คิดมีมา รักจริงพี่ปากดวงใจ
โอ้น่ารัก
รักใครพี่รักนานนานเหมือนลมที่ยังหลักป่า ปู่ย่ายังรักโลกานพ่อนึกยังคู่แม่ไม้สองเราเดใสคงได้คู่กัน
จับจับ
ท่านผู้ชมไลฟ์สดยากมากเน็ตแม่งกระตุกคนเยอะมากอ่ะ
เต้นให้ชาวโคราชเขาดูด้วย
คนแบบว่าโอ้โหวัดแตกมาก
นานนานไป คิดได้ไว้ว่า
เฮ้ย
เชื่อคำที่พร่ำรำพันน้องกลัวตาตาออกตองอีกหน่อยแล้วพี่ก็ได้ และใครจะไม่คืนคม เชื่อคนปากคม น้องกลัวคืนคม เพราะคนปากคม
ขอเสียงกรี๊ดเสียงปรบมือให้กับเขาหน่อยครับ นี่คือคู่รักแห่งปี นามว่าราชบุตรมัสวินและองค์หญิงอินทิรา
สิบนิ้ว น้อมนำ จำน้องเนียน ต่างทู และเทียน กราบท่าน ขอ อภิวัน วอนไว้ มาฝากกันไว้ สักคน
สิบนิ้ว โดน เนตรชนก ขอ หยิบยก วอน น้องนุ่นมาฝากหัวใจ ขอความ รักใคร มากล้น
รักโคราชจังเลย ฝากตัว เป็นใคร สักค
โอ้โห
น
ต้อนรับกันหน่อยนะครับขอฝากตัวเป็นเขยสักคนนะจ้า และพบกับดาวตลกที่ติดดินแต่บินได้ครับตั้นโนออน
มาแล้วต้นนอนมาแล้ว
หมอปรีดาศรีฟ้าบารมี
โอ้นวลละอองจะได้มาไปทำไมหันมาใกล้ๆดูสิจะอายไปไหนกัน
ไม่เอาน้องอายคนกัน
ถึงจะมองก็ไม่เห็นว่าเป็นอะไรพี่ก็คงเต็มใจอยากให้เราสมปอง
นึกนึกเอาแต่ใจก็มองแม่ฉันมองอยู่ยิ้มเป็นยังไง
ฉันไม่มองแล้วฉันไม่มอง ฉันไม่มองแล้วฉันไม่มอง ฉันไม่มองแล้วฉันไม่มอง
ขอบคุณมากๆด้วยนะคะ
มึงไม่ให้กูก็ไม่เอากูไปก็หัวคนเดียวก็ได้
เฮ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ชักว่าอะไร
ว่าวจุฬาร้องไม่ดีเต้นโชว์เขาดีกว่า
อ๋อ
จัดไปเด็ก
ระนาดมิวสิก
จัดไป
มาลีลาดกันหน่อยครับวันนี้ โชว์พ่อแม่พี่น้องชาวชุมพวง
แช่เว็บ
นี่ เนี่
โอ้ย
ยโอ้โห
ขอบคุณบ้านนุ่นเนด้วยนะคะ ขอบคุณดอกตูด้วยค่ะ
โอ้โหนี่ของแท้แน่นอนครับลีลาด ชะ มาบัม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 
อะไรอ่ะ
โดดโดด
ทางเดียวกันดิทางเดียวกันไปฝั่งโน้น
อ๋อ
เอ้าพร้อมยัง ไป
เฮ้ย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 
มึงจะหนีกูไปไหนเนี่ยมาดิ
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยโอ้โหหลบได้
แน่นอนครับ เก่งมากมาดูมาดูกันครับสลับกันบ้างมาบัม ชะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย ตะกาตะกามแท้ใช่ไหม เขาให้บัง มึงจะบ้วงเดียวบ้าปะเนี่ยเออ เล่นลิเกมึงนี่
ดนตรีมันได้อ่ะ
ฮะ
ดนตรีมันได้จะเต้นอะไร
ทำไมกิฟคนทำมาไม่มีจรรยาบรรณว่าไม่มีประสิทธิภาพมากเลยเลย
ขอบคุณนะครับสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับที่มาให้การต้อนรับพวกเราทีมงานบ้านบารมีนะครับอย่างหนาแน่นเลยนะครับก็ชื่นใจมากๆนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่เราได้มาโคราชนะครับท่านผู้ชมก็จะมาชมกันเยอะแยะมากมายแบบนี้เลยนะครับปกติแล้วผมก็จะมาเล่นกับคณะของพ่อน้องนุ่นนะครับก็คือคณะสอนรักเพชรวิเชียรแต่ว่าวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่ทางคณะเจ้าภาพได้จัดหาทีมงานบ้านบารมีมาทำการแสดงที่จังหวัดโคราชแห่งนี้นะครับรู้สึกปลื้มใจเป็นมากนะครับวันนี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับรับชมให้จบในท้องเรื่องครับอยู่เป็นเพื่อนกันนะครับวันนี้ก็แสดงถึงตีสองนะครับ
ครับ โอ้ขอเสียงปรบมือหน่อยแล้ว
อ่าวันนี้ชมกันตีสองนะท่านผู้ชมครับ
ก็อยู่เป็นเพื่อนกันนะครับผม ถ้าตีสามไหวไหมแม่
ยาวๆนะครับโอ้โหไลฟ์ยาวมากเลย
โอ้ย
ตีสี่ล่ะ ตีห้าไหวไหม ผมไม่ไหวครับแม่
เอ่อวันนี้
แม่ไหวพวกเราไม่ไหวจ้ะ
ทำไปเล่นไป
เอาแค่ตีสองพอนะ
ตีสองพอวันนี้ก็กลับมาเล่นโคราชนะครับ
ครับ
ครับ
ถามแม่ใหม่ที่ว่าคุยกับเจ้าภาพได้งงได้เงินยัง
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
โอ้
พูดพูดไม่มีอะไร
ครับ มาโคราชครั้งที่แล้วกูเข็ดเลย
เอาหน้าประสบการณ์
น้องนุ่นน้องนุ่น
ครับกูอยู่โรงพักด่านคุณทศมากกว่าอยู่โรงลิเกอีกขอบคุณมากครับ
ไม่เป็นไร
จ้า
ครั้งหนึ่งในชีวิต
ใช่ประสบการณ์มันจะทำให้เราเรียนรู้
เรียนรู้มากไป
แต่ค่ำคืนนี้นะครับก็คณะเจ้าภาพก็ใจดีนะครับก็จัดหาทีมงานบ้านบารมีมารับการแสดง
ขอบคุณนะคะ ครับ
คืนนี้นะครับรับชมให้จบท้องเรื่องไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนคืนนี้นะครับก็ เลิกตีสองเนาะอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะครับ ขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ก็รู้สึกปลื้มใจนะครับ
จ้า
น้องเติ้ลนี่เวลามาเล่นโคราชทีไรนะ
ทำไมจ๊ะ
ครับ
มีสาวๆมาให้รางวัลตลอดเลย
เยอะแยะ มากมายไก่กอง
อ่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงมอบรางวัลนะน้อง
มีอะไรอยู่ที่โคราช
น้องนุ่น
เติ้ลอ่าสาวๆมอบรางวัลนะครับ
ปะวะ มีอะไรจ๊ะ นุ่นกับนุ
อ่
เอฟ ซี โคราชก็โอ้ เอฟ ซี ท่านนี้มาให้
ขอบพระคุณนะครับเจ้าของรางวัลที่มอบให้กับ
F ให้ให้รางวัลหลายคนนะ
น้องนุ่นกับน้องนุกของเรานะครับและศิลปิน
อ่าน้องนุ่นน้องนุกก็มารับรางวัลฝั่งนี้
ในทีมงานครับ ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับ
ช่วงนี้เราก็เก็บภาพไปเรื่อยนะฮะ
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับขอบคุณมาจากมหาสารคามด้วยนะครับขอบคุณแฟนคลับทุกๆสถานที่นะครับ ค่ำคืนนี้ก็ชื่นใจมากนะครับ
ไอ้เติ้ลลูกโป่งถือให้ดีนะ จอง เขาเรียกว่าทุ่มทุน
ครับ
เต้นหัวเหอก็สนุกเลย
ขอบคุณครับ
อ่าช่วงนี้เฮียหมูก็จะถ่ายรูปน้องนุกกันนะครับ
ใครจ้าใครจ้า
นี่น้องนุกกำลังจัดแจง
แม่
ครับ
ชาวโคราชนี่นะครับชาวชุมพวง
พี่หมูพี่หมู
มาลัยนะครับ
ให้การต้อนรับดีเหลือเกิน
พี่หมูพี่หมู
นู่นน้องเติ้ลก็กำลังตั้งหลักจะถ่ายเหมือนกันนะครับอ่านี่
พี่หมู
ลงไปเถอะไอ้บอสตังค์มึงไม่เอาไงลงไปเลย
ช่วงนี้เป็นช่วงเก็บภาพนะช่วงเก็บภาพ อ่าน้องนุกเสร็จปุ๊บนี่ถ่ายน้องเติ้ลต่อนะฮะน้องเติ้ลถ่ายรูป
หัวหน้า ขอให้ ผมลงไปเอารางวัลนะ
เดี๋ยวได้ลงแน่นอนเดี๋ยวรอ
ด้วยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก่อนแล้วกัน
ถ่ายรูปครับ
เดี๋ยวผมลงไปนะแม่
โอเคไหมครับ
น้องเติ้ลมีฉาก
รอรอ รอแป๊บนึงแม่
ถ่ายรูปกับ
โอ้ยรางวัลดี
น้องนุ่นนะครับครั้งแรกเลยที่หมูถ่ายนะบนเวทีนะ
แม่ไอ้บอสไม่เอาให้หนูเดี๋ยวหนูลงไปเลย
หลังจากตี หลังจากตีสองนะครับถ้าเกิดว่าใครอยาก
ไอ้บอส
อยากเจอน้องเติ้ลอีกนะครับก็ไปเจอน้องเติ้ลได้นะครับที่ซอยเจ็ดนะครับ ไปไปพบได้นะใครอยากให้ลูกน้องเติ้ลไปรอที่ซอยเจ็ดเลยครับ
อ่า ที่นั่นมีเซเว่นเลยครับ
ใช่
อินทิรา
เพคะ
บัดนี้เราทั้งสองคนครองรักกันเป็นเวลานาน ไม่ว่าวันข้างหน้า จะพบเจออุปสรรคสิ่งใด ข้ามัสวินจะขอเคียงข้างเจ้าไม่หนีจากเจ้าไปไหนอย่างแน่นอน
หม่อมฉันก็สัญญา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหม่อมฉันอินทิราจะอยู่เคียงข้างเจ้าพี่ตลอดไปเพคะ
วันนี้มันถึงเวลาที่เราทั้งสองคนต้องแยกทางกัน จากกันครั้งนี้จากกันแค่กายหัวใจเลยจะไม่จาก ก่อนจากพี่จะมอบแหวนวงนี้ให้เป็นแหวนแทนใจ ยามพี่เห็นหน้าอินทิราคาใดพี่ต้องเห็นแหวนอยู่ในมืออินทิราคานั้นดูแลตัวเองให้ดีนะข้ารักเจ้านะอินทิรา
โอ้ย
เอ๊ะ
ไปเถอะ จ้าจ้าจ้าไปเถอะจ้า
โชคดีนะสักวันหนึ่งเราจะได้พบกัน
รักษาพระวรกายด้วย
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ อันนี้ก็จบแล้วนะ
ไว้เจอกันนะคุณ
ท่านผู้ชมครับ
ครับสำหรับคลิป
สิงห์
สังเกตแหวนวงนี้ไว้
เที่ยวของคุณพนา